ก็อย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราพิจารณา เนืองๆทุกวันทุกวันว่า เราเนี่ยจะต้องมีความแก่เป็นธรรมดา เราจะไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ สักวันหนึ่งเราจะต้องมีความเจ็บเป็นธรรมดา เราจะล่วงพ้นความเจ็บไปไม่ได้ สักวันหนึ่งเราจะต้องมีความตายเป็นธรรมดา เราจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ เราจะต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบใจไปทั้งสิ้น แม้ว่าจะเป็นคนสัตว์ของเลี้ยงที่ไร่ที่นาของเรา และท่านให้พิจารณาทุกวันว่า เรามีกรรมเป็นของตัว เราทำดีจากได้ดี เราทำชั่วจากได้ชั่ว สิ่งที่เราอยู่ทุกวันเนี่ยบุญเก่ามันหนุน เราก็ทำบุญใหม่ เราอยากจะได้ชีวิตที่ดีกว่านี้ เราก็จะต้องทำบุญ บุญที่เราทำเนี่ยโยมบางทีไม่ต้องใช้สตังค์ อย่าไปคิดผิดว่าจะต้องใช้สตังค์ อย่าคิดว่าจะต้องหาพวกพ้อง แค่เราสวดมนต์ ตอนเช้าตอนเย็นทำสมาธิ หรือแม้แต่เราทำอะไรก็ตามเรามีสติอยู่กับตัว นั่นก็ทำให้เราเป็นผู้ที่มีความฉลาดแล้ว นะพระเจ้าท่านสอนอย่างนี้ไม่ให้เราประมาท ว่าเราจะรู้อยู่เป็นร้อยปี เราจะต้องอยู่กับสิ่งนั้นสิ่งนี้ตลอดไป มันไม่ใช่ เพราะความแก่ความเจ็บความตายเนี่ยมันมาหาเราทุกวันเลย ถ้าเรายังมัวประมาทอยู่ ไม่ได้ทำอะไรไว้เป็นร่องเป็นรอย เราต้องคิดว่าเราขาดใจตายจากโลกนี้มันจะเหลืออะไร อะไรที่เราจะต้องฝากต้องฟังไว้ในโลกนี้กับญาติบ้าง อาตมาไม่ได้แช่งใครแต่โยมแต่พุทธเจ้าสอนอย่างนี้ ส่วนมากคนที่ไม่ประมาทก็จะไม่ค่อยเจอปัญหาอะไร แต่ส่วนมากสิ่งที่ไม่ดีก็จะเกิดกับผู้ที่ประมาททั้งนั้นเลย ฉะนั้นผู้ไม่ประมาท ก็ถือว่าผู้เป็นอยู่ด้วยปัญญาเป็นผู้ที่มีความฉลาด ก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองทั้ง โลกนี้และโลกหน้า พระพุทธเจ้าตรัสว่าคนที่มีความสุขในโลกนี้ เมื่อตายจากโลกนี้ไปแล้วก็จะมีความสุขในโลกหน้าอีก แต่ถ้าคนไหนอยู่ด้วยความทุกข์ ด้วยความระทม ด้วยความยากลำบาก อยู่ด้วยใจเศร้าหมอง ตายไปแล้วก็ไปทุกข์ยากไปลำบากไปเศร้าหมองอีก ฉะนั้นโยมต้องทำใจให้เบิกบาน ทำใจให้แจ่มใสทุกวันนะ ชีวิตเราก็จะดีขึ้น เจริญพร